กลางองุ่ะใสใสที่ขยายออกไปให้ใจเรานิ่งในนิ่งนิ่งในนิ่งให้นิ่งนุ่มนุ่มเบาเาสบายสบายดูไปเฉยๆนะจ๊ะดูภาพ ได้เกิดขึ้นภายในเท่าที่จะมีให้ดูโด,ดยไม่ใช่ลูกนตานะใช้ใจเนี่ยจะใจนิ่งถ้าเราเปิดปือตาไม่ปิดตาสนิทมันก็จะเห็นภาพภายในชัดขึ้น หลับตามันก็เหมือนลืมตาเมื่อเราลืมตาเห็นวัตถุอย่างนั้นน่ะเห็นใกล้บ้างไกลบ้างถ้าใกล้ก็ชัดหน่อยไกลก็ชัดน้อยหน่อยใกล้ก็ชัดมากขึ้นภาพจะปรากฏภายในถ้าเรายิ่งหยุด ในหยุดนิ่งในนิ่งเบาเบาสบาย,บายภาพที่เห็นไกลๆก็จะคามาใกล้ๆซึ่งทำให้เราเห็นได้ชัดเพิ่มขึ้นจนกระทั่งชัดเท่ากับลืมตาเห็นวัตถุภายนอก เลอยิ่งกว่านั้นนจะจ๊ะใจก็จะนิ่งแน่นแน่นติดจะตรงกลางตรงนั้นแหละนิ่งไม่เคลื่อนย้ายไปที่ไหนนะนอกจากเคลื่อนกับาไปข้างในพอเข้าไปข้างในมันก็จะขยา ใหญ่เพิ่มขึ้นใจก็ยิ่งใสยิ่งผลิสุทธิ์ยิ่งมีความสุขจากภายในเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเราจะฝึกนึกให้ประทีบขยายก็จะขยายได้ เหมือนดวงใสๆอย่างนั้นแหละ,จะใจยอ่อเล็กลงก็เล็กได้ไงล่ะนึกขยายให้ใหญ่ขึ้นเท่าตัวเราว่างใหญ่กว่าเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าใจเรานิ่งนุ่มเบาสบายเราก็จะเห็นการขยายได้ชัดเจนแล้วมันก็จะสว่างเจดิดจ้าอยู่ภายในความรู้สึกที่กายก็จะค่อ,คอยๆเลือนหายไปตัวก็จะลงลงกว้าง เบาๆสบายๆพลันนึกให้ยอาเล็กลงก็จะเล็กลงมาเองแต่เปลือกตาเขาต้องอยู่ในระดับเดิมไม่เึงกกบปิดสนิทล้วก็ต้องฝึกอย่างเนี้ยจะลืมไปเลยว่าเรา มีตาเนื้อนี่ฝึกให้คุ้นเคยแล้วกหยชินติดเป็นนิสัยเลยเพราะทำอย่างนี้ได้นี่ภาพภายในก็จะยิ่งชัดยิ่งใสยิ่งสวง่างแจ่มประจากกลางกายคำว่ากลางกายเมื่อกายขยายแล้วเหมือน กลางอาวกาศลงลงแต่ใจมันนิ่งแน่นไม่เคว้งควางนิ่งแน่นยิ่งแต่เราหยุดนิ่งเราไป่ตรงกลางขยายเดี๋ยวประทีปนึงก็เกิดขึ้นส้อนซอนยู ซ้อนๆกันพูดผ่านเข้ามากลางกายคือใช้ศูนย์กลางร่วมกันศูนย์กลางเดียวกันะจะใสจะสว่างถ้าอยู่ในกลางองพระก็จะขยายไปด้วยกันจะเป็นองพระอกพระก็จะใสสว่าง เหมือนลืมตาเห็นกระั่งยิ่งกว่าและในกลางแทงก็จะมีปทีบเทียนใจไฟนิรันดรนันทใจยิ่งหยุดยิ่งนิ่งก็ยิ่งดิ่งไม่หยุดเลยองค์พระก็ผุดขึ้นมามาคเดียวตตต่อต่อกันไป แล้วก็จะใสจะสว่างพระที่ไปจะใสสว่างกล่าวพระนี่เราฝึกอย่างเงี้ยฝึกหยุดนิ่งไปเรื่อยๆจนกระทั่งมีความสุขความบริสุทธิ์มันเกิดขึ้นและเราน้อมอระันนา มหาปูชชนิยาจารย์ทุกท่านท่งแท่พระเดชกลงปูพระมงวุลเทพวุนีสดจันทสโรผู้คนพบวิชาธรรมกายแล้วก็ปัญญายจมารัตนาปฏิกาจารย์ก็ดุกยุงเป็นต้นเมื่อนึกถึงท่านก็จะเห็นภาพที่เราคุ้นเคย ภาพกายมนุษย์หยากของท่านเป็นเบื้องต้นพอเราเนี่ยงกส่วนกับผ่านไปใกลางนั้นก็จะเห็นองค์ละของท่านที่ใสสวยมากสว่างอลันายท่านน้อมนำเทียนใจ ไฟนิรันดรน,นใจน้อมไปถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระธรรมกายของพระบุดธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายในอายธนานิพนธ์จะมีนับลงไม่ทุน สมการของพระสะัพพัญญุรปริจ้าพระปัจเจกปริจ้าพระอรหันต์ในที่โล่งกว้างกว้างไม่มีขอบเขตนั่นแหละกว้างกว้างใหญ่โตทีเดียวน้อมไปถวาย เป็นพุทธบูชาแด่พระธรรมกายพระบจ้าและอารหาัน์ทั้งหลายที่ใสบริสุทธิ์ใสเกินใส,สเกินความใสใดในโลกมีเกตดอกบัวตูม เราสมาบัติกลางกายท่านนิง่งน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแล้วก็นิงน่งในนิงน่งนิง่งในนิ่งนุ่มๆเบาๆสบายบุญก็จะเกิดขึ้น จากทุกพระองค์นรามารวมที่กลางกายเราดวงบุญใสใสเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเราตั้งแต่ปะิจจนจนกระทั่งเป็นพระอริยเจ้า ก็เกิดขึ้นจะไปตัดลอนมีบาก,กรรมมีบากมอนหนักเป็นเบาเบาเป็นหายร้ายกลายเป็นด,ดีหรือผังไม่ดีทั้งหลายแนดีไปเรื่อยๆให้เจือจางบางเบาไปเรื่อยๆ แล้วก็ซ้อนผังใหม่ขึ้นที่จะเป็นอุปกรณ์ในการสร้างบารมีของเราต่อไปในพบชาติเบื้องหน้าติดอยู่ภายในแล้วก็นิ่งในนิ่งนิ่งในนิ่งในใจใส เบาๆสบายๆกันนะจ๊ะ